เลย อากาศดี สงบเงียบแสงสวยนะครับ วันนี้ขอ มาตั้งชื่อเรื่องที่จะมาแบ่งปัน ขอตั้งชื่อเรื่องว่า ยกแล้วต้องวาง บางเวลา ประมาณนี้นะครับ อากาศดี สงบเงียบแสงสวยนะครับ วันนี้ขอ มาตั้งชื่อเรื่องที่จะมาแบ่งปัน ขอตั้งชื่อเรื่องว่า ยกแล้วต้องวาง บางเวลา ประมาณนี้นะครับ จริงๆเรื่องนี้ หัวข้อหรือว่าอะไรที่มีความหมายใกล้เคียงกันอย่างเงี้ย พูดค่อนข้างบ่อยเหมือนกันนะครับ ที่พูดบ่อยก็เป็นเดี๋ยวมันก็ผ่านไป อะไรนะยกแล้วต้องวางนะครับกำแล้วต้องปล่อย อะไรอย่างนี้นะครับ วันนี้ก็ขอมาพูดเรื่องยกแล้วต้องวางบางเวลาอีกสักครั้งหนึ่งนะเพราะว่าก็เป็นเรื่องใกล้ตัวเหมือนเดิมเพราะมีความรู้สึกว่าช่วงนี้มันก็จะมีเรื่องราวอะไรก็เข้ามาจริงๆถ้าให้พิจารณาดีๆเนี่ยมันมีเรื่องอยู่ทุกวันนะครับอยู่ที่ว่าเราจะใส่ใจสนใจไหมว่ามันมีเรื่องอะไร เข้ามาบ้างอย่างที่เขาบอกว่ามีเรื่องเข้ามา วันหนึ่ง ถ้าเราจับมันทันนะเขาบอกว่ามันอาจจะเป็น 50,000 ถึง 80,000 เรื่องไม่รู้เขาพูดเวอร์ไปหรือเปล่านะแต่ในหนังสือหรือว่าพอดแคสต์หลายที่เขาพูดกัน อย่างนั้นจริงๆแต่ว่าไอ้ใน 50,000 หรือ 80,000 อะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าคิดพิจารณาดีๆมันเป็นเรื่องที่ซ้ำๆแต่ขนาดเรื่องที่ซ้ำๆเราแยกแยะออกมาเนี่ยมันก็ยังเป็นหลัก เรื่องอยู่อย่างเช่นผมเนี่ยตอนเช้าออกไปวิ่งวิ่งแค่ชั่วโมงเดียวเนี่ย นะฮะนั่งคิดดีๆมันมีเข้ามาแวบในหัวตั้งหลาย เรื่องสุขภาพการกินการอยู่อยากได้นั่นได้นี่ขยับมาเป็นเรื่องในบ้านในครอบครัวเอ๊ะทำไมภรรยาอย่างนั้นอย่างนี้ลูกอย่างงู้นอย่างนั้นนะครับถ้าคิดดีๆอันนี้แค่เอาส่วนตัวนะยังไม่รวมถึงคิดถึงเรื่องสังคมคิดถึงเรื่องข่าวที่เราได้ดูมาแล้วมีความคิดเห็นกับมันยังไง พอเราคิดวนมากๆวนไปวนมา เราก็คิดขึ้นได้เราก็ตั้งหลักเราก็หยุดคิดเราก็กลับมาอยู่กับก้าววิ่งของเราอยู่กับลมหายใจของเราก็รู้สึกดีขึ้นมาหน่อยพอรู้สึกดีปั๊บมันก็วึบเข้ามาแล้วฉะนั้นพอมานั่งพิจารณาแล้วเราก็เข้าใจธรรมชาติของตัวเราเองและสมองเราดีว่าเฮ้ยมันจะต้องคิดอย่างเงี้ยตลอดแต่ในระหว่างที่เรารู้ว่าธรรมชาติของมันเป็นอย่างนั้นเราก็จะต้องฝึกฝนว่าเราบางเรื่องที่ มันอาจจะเป็นที่อึดอัดคับข้องใจหรือเป็นห่วงทำให้หัวสมองหลั่งสารคอร์ติซอลหรือทำให้คิ้วขมวดเนี่ยถ้ามันมีเรื่องนั้นเกิดขึ้นเนี่ยเราต้องเข้าใจว่าเราต้องยกมันอยู่แล้วเราต้องวางมันเป็นได้บ้างบางเวลา แล้วเราค่อยเอากลับมาคิดนะฮะอย่างเช่น เรื่องบางเรื่องที่มันต้องมีการวางแผนต้องมีการรอเวลารอส่วนประกอบองค์ประกอบนู่นนี่นั่นเข้ามาประกอบกันต่อให้เราจะเร่งคิดตอนนี้ยังไงมันก็ทำไม่ได้มันก็มีเหมือนกันนะฮะฉะนั้นแล้วเมื่อเราวางแผน step 1 2 3จบแล้วเราจะต้องรอ4 5 6ในวันพุธหน้าเราก็ต้องรอนะฮะอาจจะมีเอากลับมาทบทวนบ้างแต่ก็ไม่ใช่ว่าคิดวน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 ไปอยู่อย่างนั้นประมาณนี้อันนี้คือความหมายหรือเหมือนกับที่เคยพูดไว้บ่อยครั้งว่าไอ้ปัญหานะครับเรามีปัญหาที่3อย่างอย่างแรกแก้ได้เลยอย่างที่2ต้องใช้เวลาในการแก้ไม่ใช่จะแก้ได้เลยและอย่างที่3ก็คือแก้ไม่ได้ ถ้าเราทำความเข้าใจกับมันแล้วเรารู้ว่าเราจะยกแล้ววางยกแล้ววางตอนไหน มันก็จะสบายขึ้นถ้าเกิดว่าสมมุติว่ามันเป็นสิ่งของนะแม้มันจะเป็นของเบาๆคิดน้อยๆอย่างเช่น มีกิ